สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการคำสำคัญสำคัญนะครับในพระคัมภีร์ขอบคุณพระเจ้านะครับที่รายการนี้ก็เป็นประโยชน์เป็นพระพรนะครับพี่น้องหลายท่านก็ได้มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมานะครับว่าได้นำนะฮะรายการนี้ไปเปิดในคริสตจักรหรือไปเปิดตามกลุ่มเซลล์นะครับก็ทำให้พี่น้องนะฮะหลายๆคนได้มีโอกาสเข้าใจนะคำสำคัญสำคัญมากขึ้นพี่น้องครับวันนี้เรายังคงมีนะครับถ้อยคำพระเจ้านะครับพร้อมกับคำสำคัญสำคัญนะครับมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับวันนี้คือคำว่าความเมตตาครับ คำนี้ปรากฏในพันธสัญญาเดิมประมาณสองร้อยห้าสิบครั้งเลยนะครับพี่น้อง มีความหมายว่าความอดกลั้นด้วยความรักที่พระเจ้ามีต่ออิสราเอลพี่น้องอย่าลืมว่าบทบาทในพระคัมภีร์ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับก็จะเกี่ยวข้องกับชนชาติหลักๆก็คืออิสราเอลกับพระเจ้านะครับเป็นความปราณีและพร้อมจะอภัยโทษ ให้ได้ทุกเมื่อนะพระเจ้าได้ประทานนะฮะพันธสัญญาแก่อิสราเอลแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ทำตาม สัญญาอยู่บ่อยๆก็ตามแต่พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งพระองค์ยังทรงสัตย์ซื่อและเมตตาต่อพวกเขาจริงๆ แต่พี่น้อง อ่านตรงนี้แล้วก็มองกลับมาถึงชีวิตเราด้วยใช่ไหมครับเราเองก็เป็นอิสราเอลฝ่ายวิญญาณถูกต้องไหมครับบ่อยครั้งเองนะครับเราต้องยอมรับใช่ไหมครับโดยธรรมชาติบาป ก็ยังคงทำผิดบาปกับพระเจ้าอยู่ใช่ไหมครับทั้งความคิดคำพูดและการกระทำนะครับผมพยายามยกตัวอย่างสามด้านบ่อยๆจะบอกว่าไม่มีบาปก็เป็นไปไม่ได้นะพระคัมภีร์บันทึกชัดเจนว่าคนชอบธรรมทุกคนทำบาป แต่ขอบคุณพระเจ้าโดยการอดกลั้นพระทัยพระเจ้าและเปิดโอกาสนะให้คนบาปอย่างเรานะครับพี่น้องที่ยังคงทำบาปอยู่นะในทุกวันนี้นะครับถึงแม้ว่าเราเองนะจะเข้าสู่กระบวนการไปสู่ความรอดแล้วก็ตาม แต่ก็มีคริสเตียนไม่น้อยใช่ไหมครับหรือแม้แต่ผู้รับใช้ก็ดีก็ยังต้องผิดพลาดนะครับหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องและเกี่ยวโยงมาถึงความผิดบาปต่างๆแต่โดยพระเมตตาของพระเจ้านะครับ ทรงเปิดโอกาสนะครับให้เราทุกคนนะครับมีโอกาสที่สารภาพนะถึงความผิดบาปของเราในแต่ละวันด้วยพี่น้องครับเรื่องนี้ความเมตตาของพระเจ้ามาถึงเราทุกวันด้วย เพราะฉะนั้นอย่าดื้อดึงเรื่องนี้พี่น้องครับถ้ารู้และมีจิตสำนึกฟ้องขึ้นว่าเรากำลังทำผิดบาปกับพระเจ้า ระลึกถึงความเมตตาของพระเจ้าพี่น้องครับ สารภาพบาปกับพระเจ้า ในพันธสัญญาใหม่พี่น้องครับความเมตตานะครับหมายถึงความเวทนานะครับสงสารคนที่ขัดสนนะฮะ พระบิดาผู้ทรงความเมตตาพระเจ้าแห่งความชูใจทุกอย่างเนื่องด้วยนะฮะพระเมตตาของพระเจ้าเราจึงได้รับความรอดขอบคุณพระเจ้าไหมครับ โดยสภาพเป็นมนุษย์บาปอย่างเราสมควรที่ถูกพิพากษานะพี่น้องลงในบึงไฟนรกแต่โดยพระเมตตาของพระเจ้าเราถูกเลือกและถูกเรียกไว้นะฮะและผ่านกระบวนการที่ยิ่งใหญ่มาก ชำระเราจากความผิดบาปทั้งปวงผ่านพระโลหิตอันประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า พระเยซูมักเต็มตื้นด้วยความนะครับเวทนาอาดูรเมื่อเห็นความต้องการของคนรอบข้างเรียกว่าพระเยซูนะครับเป็นพระเจ้าใช่ไหมฮะลงมาในโลกนี้อยู่ท่ามกลางมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความผิดบาปนะครับพระเจ้านะครับประสงค์ให้คริสเตียนแสดงความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วย เหมือนกับที่พระเจ้าทรงนะสำแดงต่อเราทั้งหลายทุกคน ถูกต้องไหมครับ ถ้าจะเปรียบไปแล้วนะครับคริสเตียนก็เหมือนลูกไม้นะครับที่หล่นไม่ไกลต้นเป็นการเปรียบเทียบเมื่อในเมื่อเราเป็นลูกพระเจ้า พระเจ้ามีนะครับความเมตตา เราเองก็ต้องมีความเมตตาต่อคนอื่นด้วยถูกต้องไหมครับ บางคนอยู่ในฐานะที่เป็นเจ้านายนะพี่น้องเป็นเจ้าของบริษัทเรามีนะครับเจ้าหน้าที่เยอะแยะมากมายในบริษัทใช่ไหมครับก็ต้องสำแดงถึงความเมตตาออกไปนะฮะสำหรับพี่น้องนะครับที่เป็นพี่น้องในพระคริสต์แต่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นลูกน้องเราในการทำงาน ก็เช่นกันพี่น้องครับในเมื่อเราสัมผัสถึงความเมตตาที่มาจากพระเจ้าขณะที่เราสารภาพบาปกับพระองค์ บางครั้งพี่น้องหลายครั้งนะครับบางคนก็ทำผิดบาปกับเราด้วยทั้งคำพูดหรือฮะหรือบางครั้งก็การกระทำด้วยเราเองก็ต้องแสดงความเมตตาออกไปเพื่อยกโทษและให้อภัยคนเหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องจำภาพหนึ่งได้ไหมครับที่ผมยกตัวอย่างก็บ่อยมากภาพที่องค์พระเยซูคริสต์นะฮะพระบุตรของพระเจ้าพระองค์มีน้ำพระทัยเมตตานะครับสำหรับคนที่อยู่ด้านล่างก็คือคนที่กำลังมองพระองค์นะครับเราคงจำได้ใช่ไหมครับมีคนมากมายนะครับที่โกลโกธายืนจ้องมองนะครับองค์พระเยซูคริสต์ที่ถูกตรึงไม้กางเขนหลายคนใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมนะฮะจาบจ้วงนะฮะเยาะเย้ยถากถาง แต่พระองค์มีพระทัยเมตตาสงสารคนเหล่านี้ถึงขนาดอะไรครับ แหงนพระพักตร์ขึ้นดูนะครับท้องฟ้าและทูลขอต่อพระบิดาให้ยกโทษและให้อภัยต่อคนเหล่านี้เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไป พี่น้องนี่เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับความเมตตาสงสารที่พระเยซูเจ้าทรงมีต่อคนมากมายนะครับที่ยังคงต่อต้านและดำเนินชีวิตที่ไม่ถวายเกียรติแด่พระองค์ คริสเตียนก็หลายคนก็อยู่ในสภาพนี้พี่น้องครับพระองค์เมตตาเราก็จริงพี่น้องครับแต่เราเองต้องตอบสนองต่อความเมตตาที่มาจากพระเจ้าด้วยเห็นไหมครับเรื่องนี้เราอาจจะพลาดเราอาจจะพลั้งไปบ้างนะครับแต่เมื่ออธิษฐานสารภาพบาปแล้วนะครับพี่น้องบาปเดิมๆบาปเก่าๆนั้นนะครับเราเองก็อย่าไปเกี่ยวข้องอีกเห็นไหมครับเอาละครับพี่น้องเรามาดูพระวจนะของพระเจ้าบ้างในพระธรรมอพยพบทที่สามสิบสี่ อพยพบทที่สามสิบสี่นะครับกล่าวในบทที่หกนะอ่าไม่ใช่นะแหมผมพลาดนะอพยพบทที่สามสิบสี่ข้อที่หกครับพี่น้องกล่าวว่าพระเจ้าเสด็จผ่านไปข้างหน้าท่านตรัสว่าพระเยโฮวาห์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ทรงพระกรุณา ทรงกอบด้วยพระคุณทรงกริ้วช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์จริงพี่น้องครับพระเจ้าผู้ทรงพระกรุณาด้วยนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่ถูกเขียนขึ้นในพระวจนะของพระเจ้านะครับเล็งถึงแล้วครับ พระเจ้า เราสามารถที่เข้าใจถึงพระเจ้านะครับคือเข้าใจถึงพระเยโฮวาห์หรือพระยาเวห์นะครับ เราสามารถเข้าใจถึงสิ่งที่พระเจ้านะครับได้บันทึกและเขียนไว้พี่น้องครับในภาพหลายภาพเรารู้สึกพระเจ้าโหดร้ายใช่ไหมครับ สั่งไปถึงว่าประหารกันทั้งเมืองเลยทีเดียว แต่พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นในพระวจนะพระเจ้านะครับมีเหตุมีผลและเป็นเหตุผลของพระเจ้า บางครั้งเราเองนะครับเอาเหตุผลตัวเองไปหักล้างนะครับต่อสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำลงไปที่ถูกบันทึกไว้หลายคนเริ่มสงสัยนะหลายคนรู้สึกไม่พอใจแต่พี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับ ถ้าเรามองกลับไปที่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความบาปของเราเราจะเข้าใจมากขึ้นว่า ทุกวันนี้พระเจ้าทรงอดกลั้นพระทัยและทรงเมตตาสงสารทรงเลือกเรานะครับออกจากอะไรครับ คนที่เต็มไปด้วยความผิดบาปถูกไหมฮะเลือกเรียกไว้เป็นธรรมิกชน เนี่ยเป็นคนของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้านะครับนั่นคือความเมตตาพระเจ้าและพระเจ้าก็กอบด้วยพระคุณ เป็นพระคุณซ้อนพระคุณสำหรับคนบาปอย่างเราทุกวันนี้ที่รับการทรงเรียกและทรงเลือกไว้นะครับพี่น้องและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงและความสัตย์จริง พี่น้องครับความสัตย์จริงอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องสามารถอ่านนะครับในสิ่งที่เป็นพระเจ้านะครับพี่น้องถ้าเรายังขาดความเข้าใจในความเป็นพระเจ้าของพระเจ้าพี่น้องต้องอ่านพระวจนะของพระเจ้าเห็นไหมครับ เรามาดูในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสามบ้างพี่น้องครับสดุดีบทที่ยี่สิบสามหลายคนก็ชอบใช่ไหมครับมาดูข้อที่หกด้วยกัน แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปนะตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจ พี่น้องครับดาวิดสามารถที่พูดประโยคนี้ออกมาได้เพราะเขาสัมผัสนะฮะถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าสัมผัสถึงความเมตตาของพระเจ้า เช่นเดียวกันถูกไหมครับเราสมมติเรานะฮะ เรามีเจ้านายสักคนเนี่ยเราคงไม่อยากอยู่กับเจ้านายที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายถูกไหมครับแต่อยากอยู่ด้วยกับเจ้านายที่เต็มไปด้วยความเมตตาสงสารยกโทษให้อภัยเราได้ยามเราพลาดยามเราพลั้งไปนะครับเจ้านายก็สามารถที่ยกโทษให้อภัยเราได้ ฉันใดฉันนั้นพี่น้องครับทุกวันนี้เรามีพระเจ้าเป็นจอมเจ้านาย พระองค์นะครับเต็มไปด้วยความรักมั่นคงและความรักมั่นคงพระเจ้านั้นจะติดตามเราตลอดไปเห็นไหมครับนี่สำนึกนะครับในความรักมั่นคงของพระเจ้ายามที่เรากำลังจะคิดทำบาปหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ตรงกับคำสอนของพระเจ้าก็ขอให้ความรักมั่นคงความเมตตาพระคุณของพระเจ้านั้นนะครับที่จะฮะตอกย้ำนะครับในความรู้สึกด้านภายในของเรา เพื่อเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราจะคิดจะทำนั้นเหมาะสมหรือไม่นะครับพี่น้องในนี้หนุนใจนะครับโดยพระเมตตาพระเจ้า เราถึงถูกแต่งตั้งเป็นลูกนะครับและรับมรดกที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นให้เราที่จะถวายเกียรติพระเจ้าในแต่ละวันด้วย เอาละครับดูด้วยกันพี่น้องครับในพระธรรมลูกาบทที่หกบ้าง พระธรรมลูกาบทที่หกนะครับข้อที่สามสิบห้ากล่าวว่าแต่จงรักศัตรูของท่านทั้งหลายและทำการดีต่อเขาแม่จงให้เขายืมโดยไม่หวังจะได้คืนอีกชัดเจนไหมครับ ตรงนี้นะครับหลายคนก็อึดอัดบ่อยใช่ไหมฮะถ้าตัดสินใจว่าจะให้คนอื่นยืมอย่าคิดว่าจะได้คืนอีกและท่านจะสบายใจแต่ให้เขายืมแล้วคิดดอกเบี้ยด้วยนะครับไม่พอทวงเช้าทวงเย็นอีกนะครับนี่ไม่ควรเป็นลูกของพระเจ้าเลยนะลูกพระเจ้าต้องใจกว้างขวางเอเมนไหมครับถ้าตัดสินใจแล้วว่าจะช่วยเหลือหรือจะให้ก็ให้นะพี่น้องด้วยใจสมัครและด้วยใจกว้างขวางด้วยบำเหน็จของท่านทั้งหลายจึงมีบริบูรณ์เห็นไหมครับและทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุดเพราะว่าพระองค์ยังทรงโปรดแก่คนอกตัญญูและคนชั่วชัดเจนนะครับ พระเจ้าทรงรักทุกคนนะฮะพระเจ้าทรงรักคนบาปทุกคนในโลกนี้แต่พระเจ้าเกลียดชังความบาปเท่านั้นเองด้วยนี้เราควรมีบุคลิกหรือมีนิสัยนะพี่น้องเหมือนกับพระเจ้าถูกต้องไหมครับต้องถอดแบบออกมา อาจจะมีการเขาเรียกว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับบ่อยครั้งนะครับเราเองก็ต้อง ยอมนะครับให้พระเจ้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขและมองทุกอย่างที่มีนั้นนะครับ เป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของเรา พระพีก็เคยเตือนใช่ไหมครับว่าเราเป็นเพียงคนต้นเรือนเท่านั้น ถ้าหากว่ายามใดโมงใดมีการทดสอบจิตใจนะไม่ว่าเรื่องเงินทองเรื่องทรัพย์สิ่งของพี่น้องครับต้องไวนะครับ พระเจ้าทดสอบจิตใจอยู่เสมอและคริสเตียนหลายคนเองก็พลาดเรื่องนี้อย่างน่าเสียดายทีเดียวนะครับพี่น้อง ดูในข้อที่สามสิบหกนะครับในลูกาบทที่หกข้อที่สามสิบหกท่านทั้งหลายจงมีความเมตตากรุณาเป็นคำสั่ง ในเมื่อเรารับพระเมตตาความกรุณาพระคุณที่มาจากพระเจ้าเราต้องสะท้อนสิ่งเหล่านี้ออกไป ถ้าเราได้รับเข้ามาถูกไหมฮะเหมือนเราได้รับเข้ามานะฮะเรื่องเงินนะฮะพี่น้องเราสามารถที่จะสอนว่าเราได้มีเงินจริงๆที่ช่วยเหลือคนอื่นได้เพราะเราได้รับเข้ามาเช่นเดียวกันเมื่อเรารับ พระเมตตาที่มาจากพระเจ้ารับมาแล้วแสดงว่ามีคือพวกไงมีต้นทุนเรื่องความเมตตาแล้วครับเราสามารถที่นำความเมตตานั้นออกมาสำแดงได้นะครับเหมือนอย่างที่พระบิดา นะครับของท่านมีพระทัยเมตตากรุณา ถามตัวเองสิครับพี่น้อง แต่ละวันที่ผ่านไป เราได้รับพระเมตตากรุณาจากพระเจ้ากี่ครั้ง วันต่อวัน เดือนต่อเดือนปีต่อปี เรารับมากี่ครั้ง เรื่องนี้พี่น้องครับสะท้อนนะครับสะท้อนถึงความเมตตาของพระเจ้านะครับให้กับคนอีกมากมายนะครับบางครั้งเขาอาจจะทำผิดกับเราในเรื่องคำพูด การกระทำบางอย่างแต่เราต้องตอบสนองนะครับต่อพระเจ้าพระเจ้านะครับยกโทษให้อภัยแสดงความเมตตาออกไปนะครับเอเฟซัสพี่น้องครับโดยการเอเฟซัสบทที่สองนะข้อที่สามข้อที่สี่กล่าวว่าเมื่อก่อนเราทั้งปวงเคยประพฤตินะครับเป็นพรรคพวกเดียวกับคนเหล่านั้นที่ประพฤตินะครับตามตัณหาของเนื้อหนังคือกระทำตามความปรารถนาของเนื้อหนังและความคิดในใจตามสันดานเราจึงเป็นคนควรแก่กแก่พระอาชญานะฮะเหมือนอย่างคนอื่นๆถูกไหมครับ เป็นคนโหดร้ายนะครับเป็นคนที่ตนีขี้เหนียวนะครับไม่ยกโทษให้อภัยคนอื่นไม่มีความเมตตาให้กับพี่น้องนะครับเมื่อก่อนเราทำแบบนั้นใช่ไหมฮะพี่น้อง คุณฮะเห็นแก่ตัวนะฮะไม่อยากเห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองนะครับเราประพฤติตามอย่างคนเหล่านั้นจริงๆเมื่อก่อนนะครับแต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณาเพราะเหตุความรักอันยิ่งใหญ่อันใหญ่หลวงซึ่งพระองค์ทรงรักเรานั้นพี่น้องครับพระเจ้าทรงรักเราทุกคนเอเมนไหมครับ และพระองค์ได้ถ่ายทอดความรักความเมตตาของพระองค์ให้กับเราทั้งหลาย เราควรสะท้อนนะครับความเมตตาของพระเจ้า สู่สังคมเอเมนไหมครับเดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าคริสเตียนทุกคนนะครับต้องมีความเมตตาที่มาจากพระเจ้าเป็นทุน นะมีความสัตย์ซื่อใช่ไหมครับหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องที่ถูกกำหนดไว้ในพระวจนะของพระเจ้าและเป็นคำสั่งของพระเจ้าด้วยที่จะให้เรามีความเมตตาสงสารผู้อื่นเหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงมีน้ำพระทัยเมตตาสงสาร ประชาชนนะครับอยู่เสมอเมื่อพระองค์ได้ทอดพระเนตรหรือได้ยินข่าวแล้วแต่นะครับพี่น้องพระองค์สะท้อนนะครับถึงความรู้สึกของพระบิดาออกมาอย่างชัดเจนเราเองถ้าเราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเรามีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเราก็ต้องสะท้อนใช่ไหมครับพระลักษณะของพระเจ้าออกมาด้วยและพระลักษณะที่สำคัญในวันนี้ที่ผมอยากจะหนุนใจก็คือ ความเมตตาพี่น้องครับหนุนใจด้วยกันแล้วครับผมไม่ทราบพี่น้องตอนนี้มีปัญหาใครบ้างหรือมีปัญหากับเพื่อนบ้านแต่จงสำแดงความเมตตาออกไปเห็นไหมครับเอาละครับกลับมาพบกับผมนะครับในคำต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ